สวัสดีครับจัดให้นะครับผม เก๋งเล็กนะครับผมสาวออฟฟิศนี่ไม่ควรพลาดเลยนะ หรือว่าท่านใดที่กำลังมองหารถเล็กไว้ใช้งานนะครับ ยาริสโฉมนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับเราอยู่กับเจ้า Toyota Yaris นะครับผม ATIV 1.2 ตัว E นะครับคันนี้เป็นปี 2018 นะครับปี 2018 แท้ๆเลย แล้วได้รถเป็นรถมือเดียวเชียงใหม่ด้วยนะครับตัวรถได้สีดำมาจากโรงงานนะครับผมไฟตัดหมอกนะครับเดี๋ยว iCar แถมให้นะไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 15 นะครับตัวนี้ยางนะครับเป็นปี 2022 ถ้าไม่สบายใจอยากได้ยางใหม่เดี๋ยว iCar จัดให้นะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายบวกเพิ่มนะครับผมรอบคันนะครับ Toyota Yaris ATIV นะครับถือว่าเป็นรถเก๋งอเนกประสงค์ที่ใช้งานแบบสะดวกสบายมากๆลูกค้ากว้างมาก นี่นะครับผมซอกเดิมตะเข็บเดิมนะ ใส่ของใส่เบาะได้แบบสบายเลยนะครับผมใส่ตัวกระเป๋าเดินทางใบใหญ่นะครับผมชิวๆเลย2ใบได้สบายนะครับผมสำหรับ Yaris ATIV คันนี้นะครับแล้วก็เลขไมล์คันนี้น้อยด้วยนะครับผม กุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทจากโรงงานนะครับผม หน้าจอเป็นหน้าจอ CD MP3 เชื่อมต่อนะครับ USB แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้จอแอร์เป็นจอแอร์ดิจิตอลจากโรงงานนะครับผมแต่เพื่อความสบายใจของลูกค้านะครับ iCar จะจัดแถมหน้าจอ Android ขนาด 9 นิ้วให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายบวกเพิ่ม เลขไมล์เพียง 84,500 กว่ากิโลนะครับผม เอี่ยมๆขนาดนี้นะครับไมล์เพียง 80,000 กว่ากิโลราคาเพียง 329,000 บาทนะครับผ่อนเริ่มต้น 5,500 กว่าบาทเท่านั้นแต่สูงสุดได้ 7 ปี 84 งวดนะครับผมฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีประกันภัยชั้น 2 บวกนะครับฟรีกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับผมน้ำมันเต็มถังหน้าจอ Android ยังไม่พอนะครับผมแถมฟรีไฟตัดหมอกให้ด้วยฝากไว้ด้วยนะครับผม Toyota Yaris 1.2 ATIV ตัว E นะครับสีดำปี 2018 แท้ๆนะครับรถเชียงใหม่มือเดียวนะครับผมถ้าไงก็ฝากไว้พิจารณานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะเดี๋ยวเราจัดให้เลยยางใหม่4เส้นลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับจัดส่งรถฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายบวกเพิ่มฝากไว้นะครับผมสวัสดีครับ